อากาศเย็นมาแล้วมาฝึกโยคะโฟลว์เพิ่มความอบอุ่นกันค่ะ เซฟคลิปนี้ไว้ฝึกตามกันได้เลย เริ่มจากยืนที่หัวเสื่อหายใจเข้ากวาดแขนส่งมือประกบเหนือศีรษะ หายใจออกค่อยๆ ลดมือประนมกลับกลางอก ทำซ้ำอีกสี่รอบหายใจเข้ากวาดแขนเลื่อนมือประกบ หายใจออกลดมือลงที่กลางอก รอบที่สามหายใจเข้ากวาดแขนเลื่อนมือประกบ หายใจออกค่อยๆ ลดลง ส่วนรอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้ากวาดแขนขึ้นเลื่อนมือประกบ แล้วค่อยๆ ก้มพับตัวในลมหายใจออก พับตัวจากข้อต่อสะโพก ส่งมือไปกำไว้ที่ข้อเท้าแล้วค่อยๆ ทิ้งศีรษะลง สูดหายใจเข้าอีกหนึ่งครั้งยืดตัวยืดหลัง flat back งอเข่าวางมือแล้วค่อยๆ ถอยขาขวาไปทางด้านหลัง วางเท้าขวาเต็มเบี่ยงปลายเท้าออกเล็กน้อย เข้าสู่ท่านักรบหนึ่ง งอเข่าซ้ายสะโพกหันตรงกวาดแขนขึ้นด้านบน ค้างอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่ง เมื่อพร้อมเราจะเพิ่มการขยับ ค่อยๆ บิดลำตัวซ้ายหันกางแขนออกเท่าช่วงไหล่ กระชับแกนกลางแล้วทรงตัวให้มั่นคง จากนั้นลดมือซ้ายแตะไปที่ด้านหลังต้นขาขวา สวิงแขนขวาขึ้นมาขนาบใบหู Reverse Warrior ค่อยๆ ยืดเปิดลำตัวด้านหน้า ในลมหายใจเข้าค่อยๆ คืนลำตัวกลับมาส่งสองแขนยก หายใจออกลดมือประนมที่กลางอก โน้มตัวไปทางด้านหน้า ถ่ายน้ำหนักหาเท้าซ้าย แล้วค่อยๆ ก้าวเท้าขวาขึ้นมา ดันลำตัวขึ้นมายืนแล้วกวาดขาขวางอขึ้นไปด้านหน้าที่ เก้าสิบ องศา พยายามหาจุดโฟกัสนิ่งๆ เพื่อให้เรายืนได้มั่นคง แล้วลดเท้าขวาวาง สูดลมหายใจเข้าค่อยๆ กวาดแขนเลื่อนมือประกบเหนือศีรษะ หายใจออกค่อยๆ ก้มพับตัว ส่งมือกำไปที่หน้าแข้งหรือข้อเท้าทิ้งศีรษะลง หายใจเข้ายืดหลังขึ้นมาที่ flat back จากนั้นงอเข่าวางมือคร่อมเท้า ถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง ปรับเท้าวางเบี่ยงเฉียง สี่สิบห้า หรือ หกสิบ องศางอเข่าขวาดันลำตัวแล้วชูสองแขนขึ้นมาที่ท่า Warrior One นักรบหนึ่ง กดฝ่าเท้ามั่นคงกระชับแกนกลางแล้วค่อยๆ บิดตัวขวาหันกวาดแขนขวากางออกเท่าช่วงหัวไหล่ ลดมือขวาแตะหลังต้นขาซ้ายแล้วส่งแขนซ้ายขนาบใบหูยืดตัวยืดอก แอนหลังเท่าที่ไหวใช้แรงพอดีเพื่อไม่ให้ปวดหลัง หายใจเข้าคืนลำตัวกลับมากวาดสองแขนยกอีกครั้งหนึ่ง ลดมือประนมกลางอก ถ่ายน้ำหนักไปหาเท้าขวาเขย่งส้นเท้าซ้ายแล้วค่อยๆลากเท้าซ้ายก้าวขึ้นไปทางด้านหน้า ดันลำตัวขึ้นมายืนแล้วงอเข่าซ้าย เก้าสิบ องศา ฝึกการทรงตัวบนขาข้างเดียวแล้วค่อยๆลดขาซ้ายวาง จากตรงนี้ค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นอีกหนึ่งครั้งส่งมือประกบ หายใจออกก้มพับตัวลง forward fold อุทนาสนะ ยืดตัวยืดหลังคืนกลับมาครึ่งหนึ่งค่ะที่ flat back ค่อยๆ ซอฟเข่าวางมือคร่อมเท้า ถอยเท้าขวาไปทางด้านหลัง เท้าซ้ายตามมาอยู่ในท่า plank pose แล้วดึงเข่าเข้ามาหาอก สิบ ครั้งอยู่ในท่า mountain climber พยายามออกแรงมือผลักพื้นแล้วกระชับแกนกลางเอาไว้ให้ดี ขออีก สี่ สาม สอง หนึ่ง จากท่า plank ค่ะ ค่อยๆ โด่งก้นขึ้นสู่ท่าสุนัขก้มหน้าหรือ downward facing dog ค้างอยู่ตรงนี้สัก สาม ลมหายใจค่ะ พยายามโด่งก้นให้สูง ยืดหลังให้ยาว ใครกดส้นเท้าไม่ได้สามารถงอเข่าก่อนได้นะ เสร็จแล้วค่อยๆ โล้ตัวไปทางด้านหน้าวางเข่าลง จัดฐานอยู่ที่ all four position ค่ะ แล้วค่อยๆ หมุนปลายเท้าขวาออกไปวางนอกเสื่อตั้งส้นเท้าไว้ ขยับขาซ้ายวางลงเต็มๆ ตะแคงตัวไปทางฝั่งขวาแล้วเหยียดแขนซ้ายยืดขึ้นมาขนาบใบหู จากนั้นเตะขาซ้ายลอยพอขนานพื้น กระชับหน้าท้องให้ดีแล้วดึงศอกเข่ามาเจอกัน ห้า ครั้ง สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆ พับงอขาซ้ายไปทางด้านหลัง ส่งมือซ้ายกำหลังข้อเท้า ออกแรงถีบเท้าใส่มือยืดตัวยืดอก ออกแรงมือขวาผลักพื้นแล้วหายใจ เพียงพอแล้วก็คลายท่าออกช้าๆ คว่ำลำตัวกลับมาจัดฐานที่ all four position วางมือสองเข่าสองหมุนปลายเท้าซ้ายออกไปวางนอกเสื่อ ตะแคงตัวไปฝั่งซ้ายเหยียดขาขวาออกปิดเท้าเต็มๆ แล้วฉุดแขนขวายืดข้ามศีรษะไป กระชับแกนกลางงอศอกเข่ามาเจอกัน ห้า ครั้ง ท่านี้ช่วยเสริมความแข็งแรงกล้ามเนื้อ oblique แล้วก็ช่วยบริหารหัวไหล่และสะโพกได้ด้วย ขออีกหนึ่งรอบสุดท้ายค่ะ ดึงศอกเข่าเจอกันแล้วเหยียดคืนกลับไป จากนั้นพับขาขวากวาดมือไปกำไว้ที่หลังเท้าแล้วถีบเท้าใส่มือ พยายามดึงเข่าให้สูงยืดเปิดลำตัวทางด้านหน้า หายใจลึกๆ โล่งๆ ยาวๆเอาไว้ แล้วค่อยๆ คลาย กลับมาสู่ท่า all four position ตั้งส้นเท้าโด่งก้นขึ้นสุนัขก้มหน้าจากนั้นค่อยๆ เขย่งส้นเท้ามองไปตรงกลางระหว่างมือ งอเข่าก้าวขวาก้าวซ้ายขึ้นไปยืนพับตัวที่หัวเสื่ออุทนาสนะ แล้วค่อยๆ งอเข่าทิ้งก้นหย่อนไปทางด้านหลังอย่าให้เข่าล้ำปลายเท้าสวิงแขนขนาบใบหู chair pose ส่วนถ้าใครไหวค่ะ สามารถเขย่งส้นเท้าขึ้นมาใช้ความแข็งแรงแกนกลางต้นขาและฝึกการทรงตัว เพียงพอแล้ววางส้นเท้ากลับดันลำตัวขึ้นมายืนส่งมือประกบในลมหายใจออกครั้งต่อไปค่ะ ค่อยๆ ก้มพับตัวลงส่งมือกำหลังข้อเท้า forward fold ยืดตัวยืดอกในลมหายใจเข้า วางมือคร่อมเท้า ถอยเท้าขวาไปทางด้านหลัง ตามด้วยเท้าซ้าย plank pose วางเข่าลงช้าๆ โล้หัวไหล่ล้ำข้อมือค่ะ หุบศอกแนบซี่โครงวางหน้าอกและวางคาง knee chest chin ค่อยๆ สไลด์ตัวถอยหลังลดสะโพกลงวางหน้าผาก พับงอขาสองข้างเข้ามากวาดมือไปกำเอาไว้ที่ข้อเท้าหรือหลังเท้า แล้วออกแรงถีบเท้าใส่มือขึ้นมาเป็นท่าธนู ยืดตัวยืดอกเอาไว้กระชับหลังให้มากๆแล้วค่อยๆ วางลำตัวลดลงมา ส่งมือวางข้างอกดันลำตัวขึ้น ถอยสะโพกของเราลงไปนั่งทับส้นเท้า อยู่ในท่าเด็กหมอบหรือ Child Pose เพื่อยืดคลายกล้ามเนื้อหลัง ปรับลมหายใจเข้าลึกออกยาวให้รู้สึกร่างกายได้ผ่อนคลาย เมื่อลงตัวดีแล้วค่ะ ค่อยๆ ดันลำตัวคืนกลับมา ปรับฐานของเราเข้าสู่ท่านั่งแล้วชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น ส่งมือช้อนไว้ใต้เข่ายืดหลังให้ตรงแล้วโถมลำตัวเอนหลังเล็กน้อย จากนั้นลอยเท้าขึ้นมาให้หน้าแข้งพอขนานพื้นเหยียดขาไปทางด้านหน้าแล้วตีแขนขึ้นลงขึ้นลง ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องและโคนขาด้านใน ส่วนใครที่ไม่ไหวสามารถเอามือช้อนไว้ใต้ข้อพับเข่าแล้วค้างนิ่งๆเอาไว้ได้เลยค่ะเพียงพอแล้วค่อยๆ คลายแขนขาออกค่ะ ส่งฝ่าเท้าประกบกันแยกเข่าออกอยู่ในท่า Butterfly Pose ตีเข่าขึ้นลงเบาๆ คลายกล้ามเนื้อโคนขาหนีบ จังหวะหายใจออกก้มพับตัวไปทางด้านหน้า ทำเท่าที่ไหวแล้วค่อยๆทิ้งศีรษะผ่อนคลาย สังเกตร่างกายให้ลมหายใจยังคงเข้าลึกออกยาวอย่างต่อเนื่องแล้วเปลี่ยนค่ะ ค่อยๆ ดันลำตัวคืนกลับมา เหยียดขาขวาส่งไปทางด้านหน้าชันเข่าซ้าย แล้วนำฝ่าเท้าซ้ายข้ามไปวางไว้ด้านนอกต้นขาขวา มือซ้ายวางประคองด้านหลังส่งแขนขวายกแล้วค่อยๆ ขัดข้อศอกขวาไปที่ต้นขาซ้ายบิดตัว ยืดคลายกล้ามเนื้อหลังล่าง พยายามยืดหลังให้ตรงเอาไว้แล้วหายใจ ค้างตรงนี้ด้วยกันสักครู่หนึ่ง พยายามให้มีสติจดจ่อรับรู้อยู่ที่ภายใน จากนั้นค่อยๆคลายท่าออก ทำสลับข้างเหยียดขาซ้ายชันเข่าขวา ฝ่าเท้าขวาวางด้านนอก แล้วออกแรงแขนซ้ายขัดต้นขา บิดตัวไปทางด้านขวา เช็คให้กระดูกรองนั่งสองข้างของเรายังกดลงที่พื้น ยืดจากแนวหลังบิดจากแนวลำตัวให้มาก แล้วคืนลำตัวกลับมา เหยียดขาสองข้างออกไป สไลด์ตัวลงนอนหงายค่ะ แล้วชันเข่าสองข้างขึ้นมา ขยับส้นเท้ามาให้ใกล้กับก้นเล็กน้อย ให้หัวเข่าข้อเท้าดิ่งตรงกัน วางแขนคว่ำมือแนบข้างลำตัวแล้วค่อยๆดันสะโพกยกลอยขึ้นเป็นท่า bridge pose หรือท่าครึ่งสะพาน ใครไหวกว่านั้นจะประสานนิ้วมือไว้ใต้ลำตัวก็ได้ ค้างตรงนี้ออกแรงถีบฝ่าเท้าดันหน้าขายกลอยขึ้น จังหวะคลายท่าค่อยๆคลายจากมือก่อน แล้ววางหลังบน กลางล่าง ลดสะโพกวางลงได้แล้วดึงเข่าเข้ามาหาตัวแขนโอบขาหลวมๆกลิ้งซ้ายขวากดนวดกล้ามเนื้อหลังล่าง จากนั้นค่อยๆลอยศีรษะหลังบนดึงปลายจมูกไปใกล้หัวเข่า แล้วค่อยๆผ่อนคลายเข้าสู่ท่าพักศพหรือสวาสนะ ปลดคลายแขนขา พักร่างกายให้รู้สึกผ่อนคลาย ไม่ต้องพยายามออกแรงหรือเกร็งต้านใดๆ ค่อยๆส่งจิตไปผ่อนคลายร่างกายในแต่ละส่วน ให้รู้สึกร่างกายมีความสบาย จิตใจมีความผ่อนคลาย พักร่างกายกันต่อเนื่องสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นการฝึกวันนี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากส่งกำลังใจด้วยการกดหัวใจแชร์หรือเซฟเก็บกันไว้ได้นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย